ไปที่โรงงานผลิตใยสังเคราะห์อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะแล้วเพลิงเนี่ยลุกลามจนกระทั่งคลังสินค้าวอดไป3หลังด้วยกันนะคะตอนนี้คาดว่าอาจจะเป็นลักษณะของไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็มีกระแสไฟเนี่ยที่มันส่งสะเก็ดออกมากระเด็นไปถูกตัวใยสังเคราะห์ที่กำลังปั่นอยู่แล้วคุณผู้ชมดูภาพสิคะเพลิงลุกไหม้น่ากลัวมากเพราะวัสดุภายในนะคะก็สามารถเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีค่ะ ตอนที่เพลิงไหม้ผู้สื่อข่าวของเราก็เอาโดรนไปบินนะคะเก็บภาพมุมสูงให้ได้เห็นความรุนแรงและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโรงงานผลิตใยสังเคราะห์เพื่ออัดทำแผ่นยางรองพื้นของทางห้างหุ้นส่วนจำกัด At5 ค่ะในพื้นที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เพลิงเนี่ยลุกลามอยู่นานถึง2ชั่วโมงจนกระทั่งเกิดกลุ่มควันสีดำส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณค่ะตอนที่เกิดเหตุทางเทศบาลตำบลทุ่งสะเดาเทศบาลตำบลแปลงยาวเทศบาลตำบลวังเย็นและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้แก่นก็ต้องเร่งส่งรถดับเพลิงกว่า10คันเข้าไประงับเหตุเป็นการด่วนค่ะ ทางผู้บริหารโรงงานนะคะนางสาวภักจิราเธอบอกว่าโรงงานนี้มีเนื้อที่ประมาณ6ไร่เปิดดำเนินการมาแล้วประมาณ10ปีก็ได้รับช่วงบริหารงานต่อจากผู้ประกอบการคนเก่ามาสัก2ปีแล้วขณะเกิดเหตุพนักงานบางส่วนก็อยู่ด้านนอกโรงงานตนเองเนี่ยได้รับรายงานจากพนักงานบอกว่าเกิดกระแสไฟลัดวงจรในอาคารฝ่ายผลิตซึ่งเป็นเครื่องปั่นใยสังเคราะห์แล้วก็มีสะเก็ดไฟจากการช็อตกระเด็นตกใส่ใยสังเคราะห์ที่กำลังปั่นอยู่ก่อนเกิดไฟลุกลามไปติดใยสังเคราะห์บริเวณข้างเคียงอย่างรวดเร็วเลยละค่ะพนักงานก็พยายามใช้ถังดับเพลิง 25 ถังภายในโรงงานดับแต่ดับไม่ได้ค่ะเนื่องจากตอนนั้นกระแสลมแรงทำให้ไฟเนี่ยลามไปติดอาคารอื่นๆอย่างรวดเร็วแต่บอกว่าเคราะห์ดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายถึงชีวิตค่ะ
ตัวเจ้าของตัวฝนเองอ่ะคืออยู่ด้านนอกเกิดเหตุจากเด็กด้านในอ่ะโทรไปแจ้งว่า มีเกิดไฟฟ้าลัดวงจรด้านบน ทำให้ไฟอ่ะวิ่งตามสายไฟ ซึ่งมันควบคุมเพลิงไม่อยู่ตั้งแต่ตอนแรก เราใช้ถังดับเพลิงประมาณ25ถังก็คุมไม่อยู่ เด็กโทรไปก็เลยต้องประสานงานกับรถดับเพลิง เบื้องต้นคือยังไม่ทราบสาเหตุอะไรมากก็ยังไม่ได้คุยกันมีทราบสาเหตุเบื้องต้นก็คือไฟฟ้าลัดวงจรแค่นี้ค่ะ
ส่วนทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคุณระพีผ่องบุภกิจค่ะท่านก็เดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนสาเหตุที่แท้จริง นะคะเดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบกันอีกครั้งก็จะให้เจ้าที่กองวิทยาการเข้าไปตรวจสอบในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้รอให้เพลิงเนี่ยสงบก่อนแล้วก็จะเข้าไปนะคะจะได้ทราบว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ประเมินความเสียหายทั้งหมดว่าคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ค่ะปิดท้ายเบรกนี้